ราชบัลลังก์ในอังกฤษเข้าไปด้วยฮะอย่างไรก็ตามภาพรวมในเชิงเศรษฐกิจตอนนี้ราคาน้ำมันยังคงพุ่งสูงขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องหลังจากที่รัสเซียลดกำลังการผลิตฝั่งสหรัฐอเมริกาก็กำลังขย,ยัน เพิ่มกำลังการผลิตเพื่อที่จะให้ราคาน้ํามันนั้นต่ําลงแต่ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นทั้งอัตราเงินเฟ้อจนอังกฤษเนี่ยนะครับแทบไม่มีอันจะกินกันแล้วราชวงศ์ก็เกิดความขัดแย้งกันก็คงจะเป็นประเด็นสําคัญที่ทําให้ประชาชนชาวอังกฤษนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลําบากไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้อราคาน้ํามันและพลังงานที่สูงขึ้น สวัสดีครับมาพบก,กับผมเต้ศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศาการต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอังกฤษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียนะครับกับทางสหรัฐอเมริกาและจีนกําลังเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองทั่วโลกในช่วงเวลานี้ โดนเสียเองฮะปรากฏว่าวาลาดาเมียปูตินเดือดจวกก่อการร้ายยูเครนนะครับกล่าวหายูเครนแทรกซึมรอบโจมตีในดินแดนของรัสเซียเคมรินนะครับแต่กล่าวหาการก่อเวรศกรรมในยูเครนรอบข้ามพรมแดนเข้าสู่ภาคตะวันตกของทางรัสเซีย เปิดฉากยิงเข้าใส่หมู่บ้านหลายแห่งคำกล่าวอ้างที่ยู่เคลนปฏิเสธและเตือนว่ามอสโกอาจใช้คำกล่าวหานี้อ้างความชอบธรรมสำหรับการโจมตีในสงครามทั้งที่ทั้งสองฝ่ายห้ำหั่นกันอยู่นะครับในขณะที่ทางฮังการีและแน่ยุโรปตั้งนาโตของตนเองนะครับนายหาวฐรเมไมกาเอาแต่ลากชาติอื่นเข้าสู่ความขัดแยง้ง ยุโรปจำเป็นจะต้องมีกลุ่มพันธมิตรทหารของตนเองที่ปราศจ,จากอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาจากความเห็นของวิเตอร์ออบานนายกกำตรีของฮังการีระหว่างการให้สัมภาษณ์กับนิตยสารรายสัปดาห์ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับพร้อมระบุอเมริกันกำลังลากยุโรปเข้าสู่ความขัดแย้งหนึ่งที่ไม่อาจจะเป็นชัยชนะก็เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามโลก ครั้งที่3ขึ้นมาได้ในขณะที่ญี่ปุ่นปรากฏว่าเกาะใหม่ฮะโผล่ขึ้นมาในรอบ35ปีพบว่าเพิ่มขึ้นถึงจำนวน7,000เกาะเลยทีเดียวญี่ปุ่นได้ทำการนับจำนวนเกาะแก่งของประเทศใหม่เพิ่มนะฮะในรอบ35ปีพบว่ามีเกาะแก่งเพิ่มขึ้นมาอีกจำนวน7,000เกาะที่ยังไม่เคยสำรวจมาก่อน สำนักงานภูมิสา,สารสนเทศเชิงพื้นที่นะครับของญี่ปุ่นเพิ่งค้นพบเมื่อวันนี้ว่าอันที่จริงแล้วประเทศญี่ปุ่นมีเกาะอยู่ประมาณ14,125เกาะหรือ2เท่าของเซตินะฮะการที่เกาะ26,852เกาะที่ใช้มาตั้งแต่ปี1,987เกาะอย่างไรก็ตาม gis ได้ถแถลงย้ำในสัปดาห์นี้ว่าตัวเลข7,273เกาะ ที่เพิ่มขึ้นมานั้นเป็นผลลัพธ์จากการก้าวหน้าของเทคโนโลยีของการสำรวจซึ่งช่วยให้ภาครัฐสามารถทำแผนได้ละเอียดขึ้นนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าดินแดนของญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับในขณะที่ฟังแล้วก็อึ้งฮะปรากฏว่าผู้ต้องสงสัยฆ่าหันศพนางแบบฮ่องกงนะครับอาจโดนแค่โทษปรับเงินหากชิ้นส่วนที่เหลือไม่พบ คดีฆาตกรรมอันน้าสยดสยองนะครับเอฟบีชอยนางแบบสาวชาวฮ่องกงสร้างความช็อกไปทั่วโลกผู้คนจำนวนมากเรียกร้องให้กลับมาใช้โทษประหารอีกรอบนะครับหลังจากที่ในแดนแห่งนี้ยกเลิกการลงทันด้วยวิธีมาตั้งแต่ปี1993อย่างไรก็ตามในขณะที่กำลังเฝ้ารอว่าผู้ต้องสงสัยในนั้นประกอบไปด้วยอดีตสามี และญาติญาติของอดีตสามีจะถูกลงโทษอย่างไรชาญรายหนึ่งชี้ว่าแจะสําคัญคือการค้นหาชิ้นศพที่เหลือของเหยื่อซึ่งหากไม่พบพวกผู้ต้องสงสัยอาจจะเจอโทษแค่ปรับก็ได้นะเปียงบทวิเคราะห์เท่านั้นในขณะที่ระทึกเกิดเหตุเพลิงไหม้ตึกสูงในฮ่องกง นะฮะกลางดึกชาวบ้านกว่า130ชีวิตต้องอพยพยอย่างกระทันหันไม่นะครับบนตึกสูง42ชั้นซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างในย่านช้อปปิ้งของฮ่องกงนะครับโดยเปลวเพลิงได้ลุกลามสร้างความเสียหายต่ออาคารใกล้เคียงล่าสุดไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดน,นะครับในขณะที่ออสเตรเลีย นะครับอ้างทุกประเทศไม่ต้องการให้จีนมอบอาวุธช่วยรัสเซียรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของออสเตรเลียนะครับหยิบยกประเด็นรัสเซียรุกรานยูเครนพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนและเปิดเผยกับพวกผู้สื่อข่าวหลังสิ้นการหาหรือว่าประเทศล้วนต้องการเห็นจีนทําในสิ่งที่ถูกต้องและจะไม่มอบอาวุธนะครับ ในการสนับสนุนรัสเซียวอชิงตันและพัตมิตรนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอ้างว่าจีนกําลังจะเปจารนามอบอาวุธให้แก่รัสเซียสับทําสงครามยูเครนคากล่าวหาที่กล่าวหาปักกิ่งฮะซึ่งปักกิ่งก็ยืนยันและปฏิเสธอย่างแข็งกร้าวในกระที่เกาหลีไม่น้อยหน้านะครับเตรียมเปิดบอร์ดแชทนะครับเอโวเป็นซุปเปอร์แอป เด็ดยิ่งกว่า ChatGPT SK Telecom หรือ SK Telecom นะฮะผู้ให้บริการเทรคมนาคมรอรายใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้เตรียมส่งแชทบอทนะครับปัญญาประดิษฐ์ลุยสมรภูมิ AI สู้กับ ChatGPT นะครับโดยจะเพิ่มฟีเจอร์หลากหลาย เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นซูเปอร์แอปที่สามารถตอบทุกความต้องการของผู้ใช้อย่างครอบกลุ่มเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว s k t เคเ c o ได้เริ่มเปิดให้ผู้ใช้เกาหลีใต้ทดลองแอปพลิเคชันเบต้าของ A อ่านว่า A. นะครับซึ่งเป็นแชทบอทเทคโนโลยีนะครับเจนเนอเรชันครับในการสร้างชุด ข้อมูลใหม่เพิ่มเติมซึ่งมีอยู่ขณะเดียวกัน OpenAI ไนะครับได้พัฒนา Chat GTP ขึ้นมานะซึ่งก็บอกว่าจะเป็นซ u ปเปอร์แอปดีกว่าเดิมเกาหลีใต้ก็จะเอามาทำการแข่งขันในตลาดในกระดาษที่ศาลมาเลเซียมีการยกฟ้องนาจิปวาซักข้อหาแทรกแซงการตรวจสอบบัญชีกองทุนวันดิบรอมเมนเบอร์ฮัต สารสูงมาเลเซียมีคำสั่งยกฟ้องนาจิบราสักอดีตนายกนตรีของมาเลเซียในข้อหาแทรกแซงการตรวจสอบบัญชีของกองทุนเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจวันดิบรอบเบนเบอร์ฮัตเนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอโมฮัมเหมดไซนีมัดลันนะครับผู้พากษาสารสูงมาเลเซียบอกว่านระงานอายการไม่สามารถนำหลักฐานมาพิสูจน์ได้ว่านาจิบแทรกแซงกระบวนการตรวจสอบ บัญชีวัน b เพื่อประโยชน์ของตัวเองในขณะที่อารุธด,ดัลลานะครับอดีตประธาน 1MDB ก็ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมในคดีนี้ก็ได้รับการยกฟ้องเช่นกันการคาดการนะครับว่าในปี2035นะครับปัญหาคนอ้วนเกินเกณฑ์เนี่ยจะเกิดขึ้นครึ่งโลกเลยทีเดียวสาผ่านหนึ่งโรคอ้วนคาดสนก,การณ์ประชากรว่าครึ่งโลกจะ เข้าขา่อ้วนเกินพิกดนะครับในปี2035หากไม่มีการปรับตัวหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเกิดขึ้นเกราะซ้ำนะฮะปรากฏว่าหนุ่มออสเตรเลียโดนจระเข้กัดสุดสยองนะฮะขณะอพยพหนีน้ำท่วมกราะซ้ำกำซัดฮะหนุ่มออสเตรเลียวัย17ปีถูกจระเข้ ะะขณะที่อพยพหลบหนีไปน้ำท่วมปรากฏว่าหลังฝนตกหนักในรัฐนอร์ทเชนเชอรีนะครับซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บไปแต่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าชอ็อนกะฮะปรากฏว่าเจ้าสาวอินเดียเสียชีวิตกลางงานแต่งญาติเสนอให้น้องสาวเข้าพิธีแทนนะครับช็อกกันทั้งงานเมื่อเจ้าสาวชาวอินเดียวูบและเสียชีวิตกลางงานแต่งทางญาติ ก็ตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยการให้น้องสาวคนเล็กนะครับเข้าทําพิธีแต่งงานแทนเธอนะฮะเพราะว่าพิธีชัดมาแล้วในขณะที่ศาลสูงของกัมพูชามีคําสั่งจําคุก27ปีนะครับเขมโสกาแกนนาฝ่ายค้านศาลกัมพูชามีคําสั่งฮะจำคุกเขมโสกาแกนนาฝ่ายค้านเป็นเวลา28ขอไปให้ย7ปี ในข้อหาเป็นกระบฏนะครับในขณะที่นักวิทยาศาสตร์พบทางเดินลับซ่อนในมหาปิรามิดแห่งกีซ่าเจ้าที่โบราณวัตถุของอียิปต์ยืนยันว่ามีช่องลับเหนือประตูทางเข้าช่องหลักของมหาปิรามิดแห่งกีซ่าซึ่งเป็นการพบอีกรูปแบบหนึ่งความขัดแย้งอีกที่เกิดขึ้นในอังกฤษ ปรากฏว่าสาเหตุหลักๆที่คิงชาที่3ไล่เจ้าชายเฮรี่พ้นตำหนักนะครับฟรักมอร์คอนเทชนะครับแห่งข่าวก็ระบุว่าการที่วังเผยสาเหตุเจ้าฟ้าชายชาวที่3ตัดสินใจประไทยไล่ ai, aley, เฮร่ย์ลเมแกนให้พ้นจากนะรพระราชวังของตนเองมีสาเหตุ มาจากนะครับเพราะเห็นว่าเจ้าชายและราชโอรสองค์เล็กล้ำเส้นที่กล่าวหาพระราชดีแคมเมรานะครับพระชายาของพระองค์ว่าเป็นนางวายร้ายในหนังสือบันทึกความทรงจำที่เขียนขึ้นมาในเชิงปรากฏการนํนำมาวิเคราะห์ตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนนะครับว่า ยูเครนก็พยายามจะบุกเข้าไปในส่วนของรัสเซียแต่รัสเซียนั้นก็ลุกคืบยูเครนเข้ามาอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาการลุกคืบของรัสเซียนะครับได้เมืองสำคัญสำคัญของยูเครนไปเป็นจำนวนมากและมีโอกาสที่ยูเครนจะพ่ายแพ้มากกว่านะครับต้องอย่าลืมนะครับาสงครามตอนนี้เนี่ยมันรบในยูเครนไม่ได้รบในรัสเซีย นะครับทำให้รัสเซียรันไม่มีโอกาสที่จะแพ้เลยนะครับสี่หูเมืองหลักที่รสัสเซียยึดครองมาได้ยังคงเป็นของรัสเซียและรัสเซียกําลังลุกคืบไปเพิ่มเติมในฝ่ายของยูเครนก็ใช้วิธีการใช้โดรนมุ่งเข้าทําการโจมตีศูนย์กลางของรัสเซียแต่ถูกตอบโต้เสียก่อน นะครับแต่อย่างไรก็ตามฮะตอนนี้ฝั่งสหาภาพยุโรปอย่างฮังการีก็เริ่มไม่เอากับสหาภาพยุโรปเพราะตอนนี้ก็ใกล้สงครามโลกครั้งที่3เข้ามาทุกทีหลังจากที่สหรัฐอเมริกาพยายามเร่งปฏิกิริยาให้เกิดสงครามขยายเป็นวงกว้างยิ่งเกิดสงครามขยายเป็นวงกว้างเท่าไหร่สหรัฐอเมริกายิ่งได้ประโยชน์เท่านั้นโดยเฉพาะการขายอาวุธเรื่องความขัดแย้งนะครับระหว่างเจ้าชายเฮอร์รี่ ะครับที่ขยายวงกว้างตอนแรกกับพี่ชายนะตอนนี้ก็ไปมีปัญหากับพ่อนะครับหนังสือก็เขียนพาดพิงนะถึงภรรยานะค,คือพระราชินีนะของอังกฤษก็เลยส่งผลทำให้ตอนนี้ <c oughs> โดนสั่งสอนกับจากาพระเจ้าชาที่สามโดยการไล่ออกจากบ้านการไล่ออกจากบ้านครั้งนี้เกิดขึ้น นะหลังจากที่สื่อมวลชนฮนะได้มีการประโคมข่าวหนังสือพิมพ์ของนิตยสารของเจ้าชายอย่างต่อเนื่องนะครับโดยได้ยื่นโนโกติสอย่างเป็นทางการนะให้เจ้าชายนั้นออกจากพระราชวังตั้งแต่วันที่28กลุ่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับนั่นหมายความว่าเจ้าชายและก็เมแกนเนี่ยจะไม่มีบ้านพักในอังกฤษอีกต่อไป การดูแลต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะไม่มีสิทธิ์อีกต่อไปนะครับั่นคือความขัดแย้งของราชวงศ์อังกฤษที่แน่นอนฮะสั่นครอนเรื่องของพระราชบัลลังก์ในอังกฤษเข้าไปด้วยฮะอย่างไรก็ตามภาพรวมในเชิงเศรศษฐกิจตอนนี้ราคาน้ำมันยังคงพุ่งสูงขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ รัสเซียลดกำลังการผลิตฝั่งสหรัฐอเมริกาก็กำลังขยันเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อที่จะให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงแต่ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นทั้งอัตรางเงินเฟ้อจนอังกฤษเนี่ยนะครับแทบไม่มีอันจะกินกันแล้วราชวงศ์ก็เกิดความขัดแย้งกันก็คงจะเป็นประเด็นสำคัญ ที่ทําให้ประชาชนชาวอังกฤษนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลําบากไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้อร,ราคาน้ํามันและพลังงานที่สูงขึ้นต้นเหตุหลักๆก,ก,ก็คือการพิมพ์พนธบัตรของยุโรปโดยไม่มีการนําทองมาค้าประกันทําให้สาภาพยุโรปอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ําแย่นั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิวราลงกรบดินทรเทพยาวรางคูนชาวไทยเทิดทูนรักชากาลที่สิบของไทยทรงมีพระปรีชาเหนือขวาก,ก็สั์ชาติใด อาองลนกล้าวเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจชาวไทยทุกนามสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกบอบดินทารเทพพยาวรางกูลดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุด แห่งแดนสยามพระเมตตาเปี่ยมล้นปวงชนยกย่องหรือนามให้เป็นหนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี28กรกฎาวันเฉลิมพระชนพรรษาชาวไทยทั่วลา เปียมสูกเกษปรมปรีถ้วยราเชื่นใจไรฟ้าประชาสุขีในหลวงที่สิบองค์นี้ทำดีตามรอยพ่อไทยสมเด็จพระเจ้าอโยู่หัว มหาวชิวราลงกรบดินทราเทพยาวรางกูลเปรียบพร้อมด้วยบุญมาหล้นในน้ำพระไทยสเสด็จคือครองราชเปลืองปราดรัศมีเกลียงไกลสวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ສົງພຣາຈະເລີຍ โอวโยวมหาวชิวราลงกอบดินทราเทพยาวรางกุณเปรียบพร้อมด้วยบุญมากหล้นในน้ำพระไทยเสด็จคือครองราชเปลืองปราดรัศมีเกเรียงไกล สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยจงพระเจริ